สวัสดีนะครับ เช้าวันอาทิตย์ที่ สิบสี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปดเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามตลาดนัดโคกระบือ อำเภอสมเด็จจังหวัดกาฬสินธุ์ครับ อันนี้เอ้าบักปูนะแม่นอยู่วัน บ่แม่น
แม่นตัวผู้
อันนั้นต้นนั้นจักบาทครับ
ตัวนั้นของพอดีเลยครับ
โอ้บ่ บักเล่เนี่ย
ผมเลขของผมหมื่นสี่ครับ
สิบสี่นะครับมาเปิดมาสิบสี่ สายขุนนะครับสูงร้อยยี่สิบบวกร้อยยี่สิบห้าดอกนะครับ เอาไปกำลังพ่อขุนนะครับสิบสี่นะครับ สิบสี่ อันนี้ขายแล้ว
อันนี้ขายแปดพัน
แปดพันในขายแล้ว โอ้มันนี่ตึงอยู่นะครับนี่ร้อยนี่ก็ได้ขายแปดพันอยู่มันนี่ราคาดีขึ้น ราคา
แก่
สาวหน่อยอยู่
อันนี้สามร้อยของผมหกพันครับ
หกพันเนี่ยนะสาวน้อยหกพันนะครับ ครับ หกพันสูงร้อยยี่สิบบวกอยู่นะครับครับ ครับครับอ่าครับ อันนี้อันนี้อันนี้ท่านนี่แมนมาเนี่ย
ตัวนั้นเจ็ดพันห้าครับ
อ่าเจ็ดพันห้าร้อยนะครับหนุ่มหน่อยนะครับเจ็ดพันห้าร้อย
หนุ่มหน่อย
นะครับหนุ่มหน่อย แม่นี่แม่นมาเนี่ย
บ่ครับ
เอาเนี่ยครับ ครับสนใจติดต่อได้เบอร์ใดนะครับ
ศูนย์หกหนึ่ง
ศูนย์หกหนึ่ง
หนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสาม
เก้าแปดเจ็ดเก้า
เก้าแปดเจ็ดเก้าสนใจต้องมาสอบถามนะครับครับมื่อนี้พอได้เล่มราคาดี ตึงขึ้นยังไงนะครับใครใครก็นัดที่เดียวอยู่นะครับครับขอบคุณหลายๆครับผม มื่อนี้มื่อนี้ น้อยๆก็ดีนะครับแก่ๆ เนื้อมันแน่นเนื้อมันแดง ครับ นี่นะครับ น้อยๆก็ได้ขาย แปดพันน้อย นะครับ ย่างมือ ย่างรอเล่นนะ แอดมินกำลังเร่งว่างามๆมีบ่นะครับ ทางผุนคุณพ่อมันถ่ายอยู่นะครับ ห่างเวียดกำลังต่ออยู่นะครับกำลังให้ราคากันอยู่นะครับ ยังไง สาม สามหมื่นตัว ใหญ่นะครับร้อยสี่สิบห้าบวกโครงสร้างใหญ่ยาวนะครับ แบ่งกัน มันมี เอฟ สอง ตัวหนึ่งมันจะขายตัวนี้ครับ สาม
เวลารถจอดอยู่บนละ อยู่หมองเขาบนละบนละจะซื้อเก้าน่ะซื้อหมองเขาโจกหนักไง นี่ใกล้ๆนะโกกามแบกนั่น
ปัญหา เอาสาวหน่อยกับสาวใหญ่สาวหน่อยเจ้าบาทครับ
สาวน้อยห้องสองหมื่น
สองหมื่นสาวใหญ่เจ้าบาทครับ
สาวใหญ่สองหมื่น
เอาสองหมื่นด้วยกันตัวละสองหมื่นมา สองหมื่นสองหมื่น เดี๋ยวเบิ่งกันนะครับ เล็บ เล็บสวยนะครับมันโอ้ถ่ายสวยครับ สองหมื่นมานะครับ ถ่ายสวยนะ เครื่องดำเครื่องใหญ่อันนี้ก็แม่ใหญ่ๆนี่ก็สองหมื่นด้วยกันครับเป็นสาวใหญ่นะครับ สองหมื่นสองหมื่น รายละสองหมื่น ครับ สนใจนี่ติดต่อได้เบอร์ใดนะครับ
ศูนย์หกหนึ่งครับ
ศูนย์หกหนึ่ง
ศูนย์เก้าห้า
ศูนย์เก้าห้า
หกสองเก้าศูนย์
หกสองแปดศูนย์
เก้าศูนย์
หกสองเก้าศูนย์สนใจต้องมาสอบถามด้วย ครับ หกสองเก้าศูนย์นะครับนะครับ สองหมื่นสองหมื่นต่อเบิ่งนะครับ แม่นี่สูงใหญ่นะร้อยสี่สิบบวก เล็บท่ายืนสวยอยู่นะครับ นะครับ ติดหูมาหน่อยหนึ่งนะครับ นะครับ เครื่อง เครื่องดีนะหน้านี้นะ สาวหน่อยผู้ใดมักสาวหน่อยงามๆเครื่องดีๆนะครับนะครับ เครื่องดำๆนะครับ เมื่อนี้ ผู้พอพันธุ์มีอยู่เด้ แต่ว่ากับบ่เป็นท่าดอกนะ
ซื้อเด้อเป็นซื้อห้อยว่าแต่มันจะเป็นพูดได้ซื้อที่อารมณ์รวดมันหัวราคาหลงนี่มันถือน้ำแบบจับเขาได้ถอดเป็นชิ้นใส่มันซื้อ มันบ่มีจุ่มไปต่อยอย่างนี้
สองพันเจ็ด โอ้ถ้ามือนี้หมานกันอยู่นะครับ เปลี่ยนมืออีกแล้วบ่สาวหน่อย ไม่ห่างนะให้เจ็บโอ้ได้กันนี่ดีกัน ได้กันดีกันนะครับ ได้กันแล้วนะครับ
ที่บอกว่าสิบสองห้าร้อย
ได้กันนี่ดี ได้กันแล้วเป็นไงครับ
สองหมื่นเจ็ด
เศร้าเจ็ดครับโอ้แดง
เศร้าเจ็ดกับสองหมื่นเจ็ดตัวเดียวกันบ่
สองหมื่นเจ็ดพัน นะครับ ร้อยสี่สิบห้าบวก งัวใหญ่นะครับเอางัวใหญ่ เศร้าเจ็ดเศร้าเจ็ดเป็นนะครับ สองหมื่นเจ็ดนะครับ ไปแล้วนะครับไปเที่ยวเวียดนามนะครับใหญ่ยาวๆนะครับ นะครับ ก็ใกล้เคียงนะครับเมื่อวานนะครับร้อยสามหมื่นสามสามหมื่นห้าครับเด็กขายเศร้าเจ็ดเนี่ยเวียดนามซื้อเพดานนี่นะครับ ครับ เด็กขายเศร้าเจ็ดนะครับ ร้อยสามหมื่นนะครับ สามหมื่นสามสามหมื่นห้านะครับกับประมาณนี้นะครับ ครับ งัวใหญ่กับเพดานเดิมนะครับ วัวใหญ่เพดานเดิม วัวไทยมีแตหนาแก่ๆเจ็ดแปดพัน เฮ้ย เอาคุณเนี่ย โอ้คุณพ่อมันมาหลักขายงัวงามมาทางนี้ เป็นนะ งัวงาม แน่นคักแน่นเนี่ย ว่ามันซื้อต่อมือกันนี่บ่ได้นะครับ งัวงาม แน่นดีแถมเบิ่งเบิ่งถ่ายกันนะ มีตัวงามๆก็มีเนี่ยมันซื้อต่อมือกันจักรอบเลยนะคุณครับ งัวงาม แม่ลูกลูกปูนะครับลูกสอง ยังสดๆอยู่นะครับ
สองหมื่นห้า
สาวห้าสาวห้าเป็นนะแม่ลูกสาวห้านะครับ
ของใช่ผมทายแล้วสองหมื่นห้าพันเนาะ จ้ะ
อืม
รักน้ำเพิ่นครับ ศูนย์เก้าสาม ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เจ็ดแปดห้าห้า
ศูนย์เจ็ดแปดห้าห้า
แปดสาม
แปดสาม
อ้าวสนใจโทรมาสอบถามนะครับ <laughs> วันนี้นะครับ ว่างามใหญ่ๆเอ้า แม่ลูกค่าเจ้าบาท ของผู้ใดของพุ่นบ่ครับ แม่ลูกงามๆ ขายร้อยห้าสิบบวก ครับ ขายร้อยห้าสิบบวกแม่ลูกนี่นะ แม่ลูกงัวงามนะครับ สาวน้อยสาวน้อยเจ้าบาทนะครับสวัสดีครับ
สาวน้อยเปิด เจ็ดห้าร้อย
หมื่นเจ็ดพันห้าร้อยเป็นนะสิบเจ็ดห้าร้อยนะครับสาวน้อยสูงร้อยสามห้าบวกนะครับ เจ็ดห้าร้อยนะครับเครื่องดำๆนะครับ แม่ลูกเจ้าบาทครับแม่ลูก
แม่ลูกเปิดสามสิบเก้า
สามหมื่นเก้าพันเอา นมสีนมสวย สามเก้า ครับ ใส่เบอร์นะครับ
ศูนย์แปดสาม
ศูนย์ศูนย์แปดสาม
เก้าสี่เจ็ด
เก้าสี่เจ็ด
ศูนย์หกหนึ่งห้า
ศูนย์หกหนึ่งห้าเป็นหนึ่งครับสนใจเข้ามาสอบถามนะนะ สาวหน่อยงามๆผมราคากับไก่เคี่ยงกันครับแต่ว่าดีดขึ้นเมื่อวาน ดีดขึ้นตั้งแต่เมื่อวาน ผู้ใดผู้ใดจับอาทิตย์ที่แล้วกับ ได้กำไรอยู่แต่ว่า ติดมือมานี่
เรื่องว่าคอกเดียวกันมา
<laughs> ได้ข้อเดียวมัน ว่าไปจับมาเมื่อวานนี่ครับ นิ่งอยู่นะครับ งัวใหญ่ก็ได้ขาย งัวเหนือ
งัวมัน
งัวมัน
<coughs> งัวกันมัน
แม่นกันมัน งัว
ตัวแล้ว สามหมื่นแปด
สามสิบแปดสามแปดสามเก้า งัวใหญ่เบิ่งกันนะนะครับ เบิ่งงัวใหญ่ของป่านี่ สามแปดสามเก้างัวใหญ่นะครับ งัวอ้วนงัวใหญ่นะครับ
มัน
สามแปด สามแปด ท้องแรกครับ สาวท้องแรก เขาบ้านใดกันเนี่ยนะครับหัวเขามันจะแตกกรอบ สูงร้อยสี่สิบห้าบวก อ้วนไง แดงๆนี่เจ้าบาท
ตัวหน้าสามห้าครับ
สามสิบห้าสาวหน่อย สามหมื่นห้า สามสิบแปด สนใจนี่ติดต่อได้เบอร์ใดนะครับ
ฮะ
มีเบอร์โทรป่ะครับ
มีครับ
เบอร์เบอร์อย่างนะครับ
ศูนย์แปดเจ็ด
ศูนย์แปดเจ็ด
เก้าสามสอง
เก้าสามสอง
เก้าห้าแปดสี่
เก้าห้าแปดสี่เป็นหนังสนใจโทรมาสอบถามนะครับแม่มันมีแต่นมตึงนะครับ
มาทั้งคู่ครับมาทั้งคู่
แม่มันนะครับประกันทองนะครับนมตึงนมจางแล้วนะครับ
ช็อกโกแลต
ตัวนี้ในทองช็อกโกแลต
เอ่อตัวนั้นบาสโก้
บาสโก้ ตัวนี้นะครับ
อีนี่ลูก ลูกสติง
อันนี้ลูกสาวสติงเล เอส เอส สองศูนย์หนึ่ง นะครับ ตัวนี้สามหานะครับ ประมาณสามแปดครับ
สามห้าครับตัวนี้
สามแปด